สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องไทยอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง วันนี้ผมคู่กรุงครับไทยอีสานบ้านเฮากสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับการ ยกยอครับบริเวณ ลำพันชาติครับอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะพี่น้องเด้อพิกัดก็จะอยู่บ้านหนองลุ่มพุกครับ รอยต่อระหว่างอำเภอสามชัยครับพี่น้อง มื้อนี้มาลุ้นกันครับ เซียนสะดุ้ง เซียนสะดุ้งกำลัง ลงไปโหลงไปครับพี่น้องลงไปหลายหลายผู้หลายคนสิเป็นจังไดครับน้ำก็บ่ลึกปานใดครับพี่น้อง น้ำเพิ่งจะมากก็ยังบ่ทันหลายปานใด เดี๋ยว มาลุ้นกันครับพี่น้องว่า เพิ่นสิพากันหมานบ่สำหรับ การยกยอมื้อนี้ครับเอาไปเบิ่ง สะดุ้งนี้ครับพี่น้อง อึบอึบอึบ ได้แล้วครับพี่น้องได้แล้ว สะดุ้งใดยกเฮาก็ไปเบิ่งสะดุ้งนั่นครับพี่น้องเอาโดดโดดโดดเอา เขาบ่เอาโดดออกก็โดดเข้า <laughs> บ่เหลือ บ่เหลือเห็นโดดอยู่ครับพี่น้องเอา เดี๋ยวตัวเดียวบ่ซุปตา เอา เบิ่งกันไปเด้อพี่น้องลุ้นกันไปยาวๆนี่ครับ สำหรับการยกยอมื้อนี้ครับนี่สะดุ้งนี้ถืออยู่ ก็มีหลายสะดุ้งครับพี่น้อง เพิ่นมาหาอยู่หากิน จากมาแตาโซนใดเนี่ย ประมาณ20ด่างพู้นล่ะครับ ประมาณ20ด่าง ก็จริงๆก็มีหลายด่างเด้อพี่น้องมันบังนะครับตอนนี้ผมถ่ายคลิปอยู่ใต้สะพาน บริเวณที่เห็นแผ่นปูนมันบังอยู่ เหลียวบ่สอดเหลียวบ่เห็น นะครับก็ถ่ายเท่าที่ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับตอนนี้ก็ถือกันดีอยู่ครับ พอได้เก็บอยู่ ก็จะมีบาดโพอยู่ห้องแตกแซวๆอยู่ก็มีอยู่ดอก โอ้เหี้ยสะดุ้งพุ่นครับพี่น้องลืมเบิ่ง โอ้อาญาอาญาสะดุ้งนั่น ตากเร็ว <laughs> ถ่ายบ่ทัน เอามาแล้วพี่น้องสองสะดุ้งนี่เป็นไง สะดุ้งนี่บ่เข้าสะดุ้งนั่นเป็นไงพี่น้องเอายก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  โดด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 เอาโดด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  อู้ มาอีกแล้วสะดุ้งนี่ถือดีครับพี่น้องเอา สะดุ้งนี่ถือดี อาญะอาญะ พูดแล้วครับพี่น้องจังหวะนี้ครับเบิ่งเอา เต็มผาเขียวเลยจังหวะนี้ เขาคักเขาเนี่ยครับพี่น้องเขาคักเขาเนี่ย อันนี้ผู้เพิ่นหมานครับพี่น้องผู้เพิ่นหมาน เดี๋ยวทะเลาะรุ่นเพิ่นอีกเพิ่นคือมาหมานกูมู่เตี้ย2 บาทต่อกันแล้ว เอายกแล้ว เอาเขาอยู่ด้วยพี่น้องเด้อนี่ครับ 2-3 ตัวอยู่ครับ โอเคอยู่ เขาเร็ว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 เอ้ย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  สวายครับสวายสวายสวาย เอา นี่ถือสวายไง สะดุ้งน้อยถือปลาสวาย เป็นยังไงครับพี่น้องไปเบิ่งกัน เอาถึงถือปลาน้อยปลาใหญ่แล้วครับพี่น้องนี่ครับ เอา โอ้ตัวใหญ่เติบอยู่ บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องสวายรุ่นใส่น่าจะประมาณสัก น่าจะ3 โลบ่พี่น้อง คิดว่านะครับน่าจะประมาณ3 โลบ่ ก็เปรียบเทียบใส่แขนใส่ขา <laughs> น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละครับ 2-3 โลนะครับพี่น้องเนาะเอา หมานเพิ่นแหละครับผมนี่นะครับผู้หมาน อยู่ถือหม่องถือบอลเนาะพี่น้องเนาะเอา สุดยอดครับผม